ไม่มีเมียนรูปสำคัญอยู่ตรงนั้นนะ เอ้ย แต่ตรงนั้นเมียนเด้ มีเมียน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายจะส่ง หลานกลับกรุงเทพนะคะ
เมียนเด้
เป็นย่าจ้ะ เรียกกันเป็นย่า
นี่ยังนะ แต่ไม่มีเมียนรุ่งเมียนตัวเอง เปิดรอยตอนที่มุมก็คือจับดอกเนี่ยละ ออกเนี่ยละจับกริดมากิเกะบังบัดเดี๋ยวได้ออกที่เกียร์ละงอ
หลานชื่อใบเตยค่ะ
คือเรามาจะเฮียอยู่ ตัวละบ้านนึงด้วย แต่ไม่มีเมียนเนาะเมียนต้องเนาะ นะฮะ ตลอดตลอดมันหมดอยู่ ตรงนั้นเมียนต้องตลอดเนี่ยจริงๆเอ้โจกินเรื่อง
น่ารักมากจ้า
มาพูนลัง แต่เกลือมันใจอยากเอาไม่รู้ ปาเต้าละหอทุ่มปฏิจีงานนี้เต้าละหอทุ่มเลยตลอดเจ็ดโมงยืมตลอด
อ่า
แล้วมาปรับตัวเองอยู่เปิดปปูนตัวเอง
ตามห้อ
ตามเนาะ
แม่
เราง่ายเครื่องง่ายเราตู้ที่นี่นะงาน
นี่
น่ารู้ไม่ออกแล้ว แต่ นะ
ไปแล้ว
แค่แล้วอ่ะฮะคือมันตั้ง
บายบายจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆของยายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจจ้า